ตูนตูนตูนอยู่ทางนู้นอยู่ตรงนู้น
ไหลเหรียญเหรียญ
เฮ้ย เอาเหรียญเดียวเหรียญเดียว
เฮ้ยบังบังไอ้ตูนหน่อย
ตัวไหนดิ
ขอลองบ้างดิ
บังไอ้ตูน
ไอวินให้มันลองได้สามทีนะ
หน่อย
เก็บลอง
ลองเยอะ
โอ้ยอ่อนไป
บังบังบัง
ลองได้สามที
มีบังไอ้ตูนหน่อย
เฮ้ย
อันนี้รอบรองนะถ้ารอบจริงมึง
มันกว้าง
โดนนะเว้ย
มึงเนี่ยบัง
มันกว้างอยู่แล้ว
บันทึก
เนี่ยหน่อย
เดี๋ยวไม่เห็น
วิดีโอบันทึกวิดีโอบันทึกวิดีโอ
ไม่ได้หรอกไอ้วินกาก
ไอ้เหี้ย
ไม่เคยเล่นเลย
รอบอีกอีกกี่รอบ
พอแล้วขอลองมันขอที่นึงพอละ
ไหนอะ
เดี๋ยวให้วินก่อน
เฮ้ยเอาเอาจริงเอาเลยจริงเอาอันนี้ลองลองได้ลองได้
อันนี้ลองมาครั้งสุดท้ายแล้ว
เอาจริงแล้วบอก เอาเอาเล่นเลย
เออจริงเลยมา
จะเริ่มจริงเลย
ไปเริ่มจริงอ่ะ
จริงมันก็ต้องเล่นไง
เออ
สุดได้
ไม่ต้องให้ตบก็ได้แต่เมื่อกี้แค่ฝึกไง
อันนี้ให้ให้โอกาสด้วย
เฮ้ยให้ให้ลองอีกรอบนึงก่อนมา
เพราะว่ามึงยังไม่เคยเล่นไง
เฮ้ย
ให้ลองสองรอบลองก่อนหรออ่ะ
ให้เฟซเล่นให้ดู เออเออให้เฟซเล่น
อะไร
อะไรอ่ะอะไรอ่ะ
อ่ะอะไรอ่ะอะไรอ่ะไอ้เหี้ยมันเด้งแรงง่ายยังเก็บได้หมาคุย
จับกบจับกบ
เออ
เรื่องฮะ
อ้าว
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 นี่นี่
ไอ้เหี้ยกูคุณสตาร์ทมีเดียมกูวะ
อ่ะ
แต่มันไม่ค่อยดัง
อ่ะ นอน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 เอา
นี่นี่ให้โอกาสสองรอบเลย
เอาเอามือมือต่ำๆเว้ยเออ
มันจะตะปบได้เว้ย
เออประมาณนี้เลย ให้ลองสองรอบ
ไอ้เหี้ยเกือบแล้ว
เฮ้ ย
ไกลไกล
นิดเดียว
ลองลองลองเอาจริงเดี๋ยวเดี๋ยวบอก
อันนี้ลองเฉยๆ
อันนี้ลองก่อนรอบนึง
เฮ้ย
เฮ้ยเกือบเกือบ
มามามาจริงเลยใกล้เคียง
เอาของจริงเลย
มึงพร้อมอยากได้ตังค์ยัง
เฮ้ยก้มอย่ามอง
ก้มหน้าต้องก้มหน้าเว้ยเพราะว่าถ้าเงยหน้ามึงจะดูศูนย์เว้ย
ยังยังยัง
ไอ้เหี้ย
มันเร็วจังวะ
พร้อมยัง
พร้อมยังอันนี้ของจริงนะ
ของจริงก็ให้สามรอบ
โอ้โห
เออได้สามรอบแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
แม่งเอ้ยกูเสียวแทน
เฮ้ยไอ้เหี้ยไม่ได้
เฮ้ ยเกือบแล้ว
หนึ่งอีกสองอีกสองรอบใช่ปะ
ก้มก้มต้องก้มต่ำเว้ยต้องต้องแบบ
สองรอบ
จี้จี้ไปตรงกลางเลย
มึงมึงต้องอันนี้เว้ยมึงต้อง
เหี้ย
ต้องหนีเลยเว้ย
แปะเลยอ่ะ
ไม่กูได้ไปแล้ว
ไอ้เหี้ยเฟียสได้
อ๋อ
กูได้ได้ไปสามเหรียญอะ
สี่สิบบาทอะ
ตั้งใจตบเต็มที่อ่ะ